อืม โอเค โอ้ ไม่อยู่แล้วมั้ง โอ้ลุงทำไรอ่ะ
เดี๋ยว
ลุงทำไรอ่ะ
เอิ่มเฝ้าเจ๊หยกอยู่
เจ๊ยกอยู่ไหนลุง ลุงให้กำลังใจอีกแล้วเหรอ อะไรของเราเนี่ย แล้วฟ้าเจ๊ยกอยู่ไหนครับลุง
ฮะ
แล้วฟ้าเจ๊ยกอยู่ไหนอ่ะ
โ
แล้วฟ้าเจ๊ยกอยู่ไหน
โอที่ ที่ทำเหล็ก
โอเคเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปหา
ไอ้นะ
อะไรนะ
แกโทนี่พูดว่าอะไร
ก็บอกว่าเดี๋ยวไปหาครับ
ครับ
ได้ยินไหมครับลุง แค่นี้ ไอ้ดอมโดนไล่นี่หว่า ผมเอาได้ถ้าผมเอามาผมเอาได้ ฮะ กูช่วยมึงเต็มที่ สู้ๆไปนะเว้ย ฟังตามเสียงกูช่วยมึงก่อน ใช่พวกดอมเหรอ ไอ้ดอมอะ พอมาจำเฟซจำเฟซไม่ได้เลยอันนี้ของจริงครับ นะพอมาเฟซไม่รู้ว่าใครเป็นใครเลยอะ อันนี้เรื่องจริง รับใกล้มาหรือยัง อันนี้ต้องรอก่อนครับผมก็ไม่รู้กัน เออชวนไปดีกว่า ที่ทำเหล็ก คิดว่าอยู่ที่หลอมหรือที่จี เราจะไปเล่นในดับเปล่า
แต่โทนี่ไปก็ได้
ลุง แล้วลุงไปเปล่า
ฮัลโหล
แล้วลุงจะไปหรือเปล่า ยกไปเปล่า
ไม่เป็นไร เจ๊หยกไปไหม เฮียโทนี่ถามว่าจะไป airdrop ไหมคะ เจ๊หยกบอกว่าไม่มีอาวุธน่ะ
ไม่ต้องไปดีกว่า โอเค
นั่นแหละเฮียโทนี่ไปเถอะ
เรื่องอะเออเจอกัน โอเคลุง อันเนี้ย
เอ้าลุงอีกแล้วครับเนี่ย
ครับลุง เออให้หลงก็ไม่ไหนวะเนี่ย ไม่รับโทรศัพท์ซะด้วย อาฮะ ให้หลงมาสลบปะเนี่ย เราว่าลงเทือบตายกู อันนี้คิดภาพแล้ว
ฮัลโหลครับ
เจอเฮียหลงยังครับ
เอ่อยังไม่เจอเลยค่ะ ไม่เจอเฮียหลงเลยอ่ะเฮียหลงเขาไปไหนไม่รู้
อ๋อ
คุณโทนี่เจอยัง
ผมยังไม่เจอแล้วผมจะโทรเขาเรียกเขามา airdrop นะ
ไม่รู้อ่ะอลิสไม่เจอเขาเลยนะ
โอเคครับ
ครับ
ก็มาไอ้ดอกไม้ แต่ว่ารถมันโอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
Say hi
เอ้ย
พี่โทนี่มาคนเดียว
เออ โอ้ย เรามีเรามีสนับแล้วนี่หัวสิ
ขึ้นไม่ได้นะ
ล้วน อยู่ปะนะ
ตำรวจก่อนหรือเปล่า
ครับครับเฮีย
สนใจตำรวจก่อนป่ะ
จัดไปฮะอ่ะลงเลย ไป จัดตำรวจก่อนเลย
เขานี้ภาพจำยังภาพเดิมเลย
สองสี่หกน่าจะหกคน
ไม่เห็นกล่องนะพวกมึงต้องเก็บนะกูไม่เห็นนะ
แก็บแก็บว่ะแก็บว่ะ
เก็บว่ะ
เก็บมาด้วยเหรอใครวะเนี่ย
พี่ว่ามาดีพี่
สวัสดีครับ
ปิ่นโตไหมครับเติมพลังก่อนออกโรงครับ
อ่าพี่ขออันหนึ่ง
เอ้ยยังไงถ้าสมมติสลบยังไงก็ต้องรีอยู่ดีนะเว้ย
เลขหนึ่งสองสาม พี่ขออันหนึ่ง
มึงขายผิดมึงต้องขายตอนจบเว้ย มึงต้องขายตอนจบ มึงขายตอนเนี้ยเขากินถ้าเต็มก็สลบมันก็เดิม
อ้าวสวัสดีพี่
อ่ากูให้เงินเท่าอันเดียวจบ
ผมครับ
โอเคสวย
ห้าหกห้าคนหกสองหกคน
โอ้โห เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ฝั่งฟ้าด้วยว่ะต้องเอาเลยว่ะไป
เอาเลยไปไปเดี๋ยวไม่ได้เก็บกล่องเดี๋ยวไม่ได้นัว
นัวกันให้เสร็จแล้วถ้าเราเหลือแค่เราเองก็แทงกันเลย เอาเลย
รู้เรื่องฮะ เอาเลยสนับสนับสนับเล่นก่อนเลย
เข้าให้
สีฟ้าด้วยนะ
โอ้โหตำรวจวิ่งหนีเหรอวะใช่เหรอวะ
สีฟ้ารอรอเก็บเหมือนกันนะ
อ่ะตำรวจก่อนเปล่า
ไม่เข้ามานัววะเนี่ย
อ่ะตำรวจก่อนเปล่าอ่ะตำรวจก่อนเลยล่ะ
เอาตำรวจก่อน
ไปดิเอาตำรวจก่อนเลย
ได้เล่นเดี๋ยวได้เล่นไปดิ
เดี๋ยวไม่ได้เล่นไป
ของให้ใครก็ได้แต่ห้ามให้ตำรวจแค่นั้น
เฮ้ยเฝ้ากล่องคนนึง
สนับขัดดิสนับขัดดิไม่ต้องเฝ้าแล้วกล่อง
อ่ะเดี๋ยวผมเข้าก่อนก็ได้
เอาเลยเข้าเลย
ไอ้สีฟ้าแม่งน่าโดนมากเลยสีฟ้าไปเก็บแล้วอะ
เอาเอาถ้ากูเห็นโดนเขาไอ้เหี้ย
ไม่มันโดนทั้งคู่ไง
สวย
สวย
เฮ้ยบอลมา
โทษ
เฮ้ยโทษคนคันนี่ก่อน กล่องกล่องไปกล่องไปกล่องไปกล่อง เอาแล้วล่ะคงต้องแยกกันแล้วล่ะ จุ่มเลย งานจุ่มงานจุ่มงานจุ่ม
ฟังเสียงผม
ยังไงอะยังไง
ใครอ่ะเนี่ยใครอ่ะ
โอ้โหโอ้
โอ้โหโทษทีนะครับ
กล่องเก็บพอดีโทษที
รับประทานนะครับ
อุ้มเพื่อน
มีคนร่วงอยู่
อุ้มเพื่อนกัน
ตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวช่วยไปช่วยเขาเก็บศพก่อนเร็ว
พี่โทนี่ได้ใช่ปะ
ใช่แล้วใช่แล้วใช่
เอ้ยงงว่ะ อาเธอร์บอกว่าโดนมันหมดเลยทั้งที่ว่าภาพกูแทนโดนตำรวจอ่ะ อาเธอร์
ไม่รู้
โอเวอร์สองคนนะหมอ ตรงนี้เท่าไหร่ฮะหมอ
ตำรวจคะคุณตำรวจคะเขาต่อยอยู่ไหมคะ
หมอ
เออแอร์ดรอปหมดแล้วแต่เขาต่อยไม่อุ้ย
อุ้ย
เจนครับคุณโทนี่เจนครับ
อุ้ยเฮ้ย
โอ้ย โอ้ย
เอ้ยเลือดอยู่มีเยอะกว่าเลือดอยู่มีเยอะกว่า
เอามาดิเอาเอา
ก็เคยได้เสียค่าหมออยู่ดิ
โอ้ย โอ้ย
เธอซ้
เดี๋ยวเราเข้าตึกบ้าน
คุณหมอฮะ
โอ้พี่รอนนี่ยังมีเกือบตาย คือเราใช้สนับอ่ะเออขี้โกงว่ะ โอ้ นี่เรายังโกงเลยอ่ะ
คุณหมอสองคนเท่าไหร่ฮะ
สี่ร้อยครับ
โอเค
โอ้ย
สองคนครับ เรียกอะไรครับหมอ
เอ่อหนึ่งศูนย์สี่ครับ
อ่ะช่วยมาหน่อยฮะ
คือคนเราอะนะ ไม่ต้องควักเลยนะ
ชอบเคยผิดขึ้นมาทำไมรับผิดชอบ